กันเนาะเซลฟี่กันยูเอ่อเธอเป็นแอปของอืออเออส่ยังมีก็เฉพาะจังดำหน้ามาเมื่อยล้กอันนี้หอมแก้มใหงนลังใจในบาทนึงก้อนลงดำนะอ๋อพอนุงเทพพี่น้องเลยกับป้าเนาะมากับบโทรบอกโบมีไผยู้ได้บอกมานี่ อาาำจุกเจือมาตั้งใจมาเยี่ยมเพราะดูว่ามีพาเมียมาต่อวัดพาเมียมาต่อวัดบัดเบิดมาต่อวัดเนาะโยคันได้มาแต่กับโให้เผาลงนะ ว้าหัวไวแล้วพี่น้องเลยหิวเขา้าเนาะบาสิลามให้ได้กับโบได้จ้อยหิวเข้าแห้งสั้นละป๊าป้ากินกินข้าวกินน้ำอืออโอ้ยเก็บเฮ็ดเ,เ,เ,เก็บเฮ็ดไปใช้แกงทำไมใช้คือว่าแตนตอดใช้หางแตนอันดหน นั่งน้อยๆนั่งแต่แบบแม่มันไหลก่อนเฮ้ยบอกว่าจะไปะเห็นบ่าเฮ้ยนี่นี่นี่ท่านี่นี่ยาและโอ้เห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดเห็ดกระตุนหรือว่าเห็ดหูหนูเนาะธรรมชาติแค่เลา,าตับปลา,าปลาปลาหิวเข่า,ขาแล้วเบาไวแล้วสั่นมาละโอ้เมืงง่อยพี่น้องเลยเหงืง่อแตกเหงื่อแตนเลย <laughs> โอเคไปอึบเออเกือบไายเกือบมันพี่น้องอือหิวขึ้นไม่กระติกน้ำไม่กินกลับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC มตสุกุสุคนเนาะพบเจอกันช่วงบายบายหลังจากที่ น้องมาดำนะเนาะพี่น้องเ,เลยแล้วแล้วตัวนี้พี่น้องเลยเสร็จสิ้นไปทีเรียบร้อยตัวนี้ลงไปงานตัวนั้นโบแล้วจ้อยหิยวเข่าพี่น้องเลยอ่าเถอะโอ้ยชายสแตลหง่ายนะพี่น้องเลยหิวเข่าวาจักอ่าเถอะ bên nhang Yêu hiu khâu quá hãy yêu khâu quá ô ô bên nào này hãy thôi bà bên nào này à ดำนาเมื่อเด็กโอเคอยู่ดอยดอยสบายดีดอยสบายดีดอยดอยโอเคอยู่ดำ,ำโอเคอยู่<ห>เนา <c oughs> นะค <c oughs> อยนี่ตี้เริ่มโอเคแต่นี่สั้นมาแล้วนี่ยุเขา่าความไวกับซูสีเดียวเนะ้อดอยเฮ้ยยังยังใครแต่ว่าเพิ่นโบให้พี่น้องเลยเพินเ่นไปเด่นน้ำไอเนาะ ขึ้นมาได้แอบได้หิวเข่าแล้วนี่เนาะแกงหน่อไม้ได้ชูวกินเมื่อนี้กะอันไหนก็อันไหก็ได้เนาะบ้านๆนี่แหละกินง่ายอยู่ไงกินแต่ซีนซีิในสิ่ก็มีเยอะกินลายกันข้ำค้าเข่านะกินวะกระซีนงสิน้ำมาแล้วเอามาน้ำอยู่ว่าสิ่เออข่อยเมื่อกี้นี่ข่อยลืมเอามาเนาะนาองส่งลูกเนาะ ใครจอกอย่น้ำให้น้าเพื่อนกะปอนให้กันตลอดเพื่อนบ่มเสื้อยพี้น้อง่อยอืออาใช้ใช้งฮะอ้าวเรียบร้อยบานอยากเบิ่งยังไงะให้ให้เพื่นเบิ้งเด้อบ่มีสัญญาณฮะออือเอ้เอ้โยเบิ่งขงพ่อหออเบ้งขงพมนางพ่ออือ นี่ oh! อยากกินนมนี่เนาะในนมเลยกับเงียบจ้อยบาทเนาะโอ่ว่าโม่ว่าแต่ชิ้นไส้แหละข่อยกระหิวตัวสั่นเลยเนี่เ <laughs> <laughs> นาะข่อ,อยกระเพาะข่อยเลยไม้มือสั่นบ้างเลยเนี่มานอนกินลับแล้วหรอื <laughs> อเปล่าโว้ยกะเดียวว่า <ś. S 2> <ś. S 2> เข้า <ś. S 2> เดียวว่าเขา่าคือว่าไวแทะ,ะ,ะแกงนอไม่พี่น้องอแกงนอไม่กินต้อนเทียงโอ้กะยังกะยังมาแต่เนื้อเพื่ด้นี่บ้านหวยยงบ้านสาวคำบ้านน้องนางเพิ่นพี่น้องเลย มานในมานยู่ว่าเือไปใช้เฮ็ดกะมานยุคขันไต้ที่ขันบบไปนี่บมานขันบูไปนี่กับโบมานแล้วพอเอาลูกนอนนะนอนไปอนะเขากันดีเยอะเนาะ ดีแล้วดีแล้วอันนี้เพิ่นอยากนอนรับตาเฉยๆเลยฮะอยากนอนอยากนอนนี่เฉพาะช่างแอบว่าเยอะตอนนั้นลำหน้าคือจังววาเด่นน้ำกันเงี้มึงงี้ยมึงเ้ยมั้เาะอาป h a มาก็จะเด้อบังมี่เด้อเอาให้เพิ่นนอนกันพ่อบังมี่บัดชิน่นอนอีกอ่ะ เสียชังปะให้คนกินน้ำหนังก็ได้โอ้ยหลดล่มยี่นี่เสียหาแน่มาปูแนะ่เอาเอาสาดลงมาแนะ่ยาสาดเอาหมอนลงมาให้สิชัยแนะ่ แม่ลงดำนาดิหิวเข่าดิอืมเด็กนอนเตียงกระชิฮัเลยแต่ชัอยู่นี่ยังฉ่ำเนาะทบทบแด้หมอนคะมาทบเอาตัวบางเอาตัววางมีบ่ตัวบางบางหมอนนานาสูงๆคอคลำเลยเนาะคอตกหมอนเอาอีกแล้วม่ได้รับได้นอนนะเจ้า เดียวั oh. Oh. Uh ้งในกับ่ได้เจ็บคอโอ้สาดกระขาดไปละเจ๊แหละอยู่ให้อยู่นะได้ซ้ำนี้แหละอืม โอ้ต้องมีแนวจับบ่สองลูกพอดีสองคนก้อมเนาะกินตัวนั้นบวชเย่มมากินตัวนี้ต่อลูกเออหาานี่อ่แต่ละมือดูดจับจับจับเเหนื่โอยห้องอ่านะบวชได้กินนมพอนอนบวชลับแล้วอืมต้องกินนมพอเนาะ นมแม่เขาบูดูลยอืดูดนมพออาระยปะไว้ให้น้องนะปะจักนมแม่ปะไว้ให้น้องเนาะตอนแรกห้ยห้เงถึงนี่บ่ แม่ให้ตัวเขาดำมาแล้วอบได้สิบ่ได้ดูดน้ำเขากะว่าชิดูดได้ทางโนนต้องดูดใช่ดูดเขาคือเกาหน้า่อยต้นหน้าหน้าดูดหน้าโปมขึ้นเลยหน้าโนนเนียมอน้เอน้นี้เกอ่กิดี้นี่อ่เนี้อนกนอี จักเราอยากนมเนาะว่าแ,แต่เราแอบอ,อ,อ้าวเดี๋ยวรอกินข่าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลยม,ม,มากินมึงมีก่อนบ่าใช้อาลงมาให้ทั้งเงินเดี๋ยวเพิ่นชีน,นั่นบ้<ม>ขึ้นกินอยู่ทั้งดเด้อเสือเด้อให้เพิ่นนอนกัอนอ่ะให้ทั้งน้องที่ใช้พิ่นนอนก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวเกับข่าวกับน้ำก่อน ทางมาไล่ก็ข่าวไปบ้านก่อนแ๊พหนึ่งอ่ะไปเนาะไปลองเลยมาแต่โหลดคลิปเนาะมาทางนี้ย่อพาเข่าพาน้ามันแห้ะบันนี้โอ้ยสงสัยซีฮิวถ่าวได้เนาะทั้งนี้กำลังปิ้งซีดโดยปั๊บป้าจิดโดยโดยมาแต่ทั้งใดดะเนาะเสือขาวสองคนเนาะ คือจะัะว่าโอ้ยแขกมาได้ oh, ทางไหนเด้บแดนี้เนาะมากรบพัวส่งข้าวส่งข้าวแท้ด้วยเอาเอาสบายดีเด้อเนาะด้วยด้วยเออท่าไปจังใดมาเนี่ยมาจังได้นี่คือมาผู้ฮอดพี่บบดนี้มาเยี่ยมพอเท่าไม่เท่านี่แหลด้วยด้วยด้วย มากับบอโทรบอกจะคำเลยเนาะย่างมาบ่ย่างมาจะทามันทุกไปกับเมืองฮือนัยังกิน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 ลุงเพิ่นมาแต่กรุงเทพพี่น้องเลยกับป้าเนาะมากับบอโทรบอกบ่มีไผ่หูได้บ่มาหนิ ยังหลินน้ำโตโอยู่ทำเจ็บเจือมาตั้งใจมาเยี่ยมเพราะดูว่ามีพาเมียต่อวัดอ๋อพาเมียมาต่อวัดใช่อะไรบัดเบิดลมาต่อวัดเนาะโย่คันได้มาแต่กะบโบให้เผ่าลงแด้วบัดนี่โย่ซอยกันแล้วเนาะน่าจะแต๋วนาะโย่ พวแล้วาะ้นอโอ้ยย่าไปนับข่อยได้นับมดแ้วพกครัวแล้วมากับพ่อให้กับแล้วมันชอยย่างได้ก็ชอยได้ให้ไงก็ยังไข่ได้พอได้หายใจร้องไงตัวแล้วข่อยกับข่อยบ่ได้ข่อยโย่ข่อยลงในช่วงนี้มีจะไปไปเวียกไปงาน มาสองรอบแล้วรอบก่อนแล้วก็เอามามาสองรอบแล้วบ่ารอบก่อนเนี่ยก่อนมได้ขามาอ่านรอบก่อนนลเพิ่มมากก่อนรอบนั่น uh, ล e ูกป hmm. <arin> ูมาสิ้นมาเจ้าอยู่ขามันมุดมุดส้วนเลยด้วยสิ้นกับบริชอยบริยังโมโหยเนาะ ขอผ่อนเนี่ยนะโอ้ยจำเป็นจำเป็นเลยเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข่าเที่ยงน้ำกันเนาะ ต่อไปต่อมาโอ้ซีนยังซอยอ่ะอดใจรอบ่พอนแอนแอนกระดูกก็แอนกระดูกม่อนกระดูกหน่อยโอ้ดีแล้วเนาะกระดูกก็ะเวนกระดูกไอ้งัวคนทดสอบเคยไหมเ่เจ้ดสอบเคยไหมว่าเคยไหมสิอายหรือบ่อายนะนะมีการเห็ดแนื้ไดะนะมันองใจแบบ สิ่งกับเรต้องหันเออบังเอิญ่าผ้าก็ดู่ทางหลังนี่เห็นแต่ผ่านี่แหละสิมาหอดบ้านหอดเฮือนเนี่ยกิจลามโชว์ไว้แล้วจักทิศสองทิศเหล่านาเอาไว้ได้บ้านนี้ อย่อย่พุ่นก็ะำให้ดำหน้าขึ้นกันบ่ดูดำแล้วแล้วบ่น้ำท่วมโอ้แล้วแล้วล่ะก็มาชอยทั้งนี้ก่อนได้เชิงเมือเด้อบเอาจากใจได้เล้ายลเออนานหนอยอืมไ่ไนี่กมีคนดำเน่

อันนี้ก็ชำราได้ที่จะชำาช้มกินกินด้กินด้ชำหมันเชฟเนาอันนี้น้ำโต๊ะออ่านกันกินรสตาอันนี้มันมันกินดิบมันมันกันกินได้นีได้ใส้ช่อได้กินได้เฮากินได้ก็อร่อกินไ่ได้บ่กินบ่ได้กัะปิ้งไหมกินไ่ได้เเาเาเเล่แทอ่เล่า โอ้ล่ะมักแล้วกินว่าคขาหมดฮอดทอยจุกจื้ออยู่บ่ได้บ่เอะจื้ออยู่บ่มาก็แล่นกอดอยู่บ่แม่นะฮะมีบ่ได้ให้เอามังเมาโอ้ยลาภีอะไรบ่นที่ห้ามนี่ไปบ่ได้ไปบ่ไปเลยไปอยู่น้ำแม่ฮะไปบ่เอะไปบ่เฮ้ยฮะหมูเมื่อ ไ่กับปุบไปสิสิสิยูพี่บ่ใครอยรอกกันสิยู่พี่อดียังอุ่นใจอยู่ขันบ่เนี่ยนี่อ่าตกได้เด่นใหญ่มากเอ้ยไปน้ำเม่ห้อก้อนยักษุ้ยมันรุ่งันรุ่รุ่งเหม่ยเกลียมันกินตัวน้ำเมฆครอย่างนีกัน โมทามังท่าพังจะเบาคุณจะเอากินเน้อเอากิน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 มากินเลยกินเลยคอยหิวแห้งกินนี่เมื่อกินนี่ใส่ขนมไปสามห่อเลยแลนเขาเพื่อนเขาแม่ท่าโจมกินนี่จัดชุดใหญ่เด้เขากะเป็นไงเอาเอากินกินเริ่มมาเด้อมครับครับแซ่บแล้ว แกงนะไม่ไม่น้อง,องกับปิ้งสินน้นเานาะต้องก้อยรักกันหมนาะใช่ช่งเ<ม>ป็นแทะอเอาให้ดูก,กินนกว่าแม่ก็กินแต่ผู้เดียวนี่เนาะโอ้ยอันนี้เนาะว่าจะรูปก,กินโอ้ยจนเอิ้นใช่ แม่ก็กินอย่างเดียวเลยายกได้พักในตู้ก็เต็มอยู่ก็่เอาออกมาันมือบ้ข่อยเมื่ออยู่กดมือเยอะแ่กด้เอาออกมาเป็นคนเมื่อบ้านวัดัพักอยู่ในตูดเต็มอยู่เมื่อผัดหลอกเคื่เนราะว่าลืมกระเจรถอยู่ในเฮือนนี่โอ้ยเหร

Thông cái kem hèm nắng chay nè bạn nương con đông nằm nè học hôn nè vâng nè được trai vâng nè nè được nè vâng nè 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 đây nè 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 ได้น่มันมีอะชังหอนเนียถ่ายไว้นี่แรกชังหอนนยถ่ายที่เจ้าจะตายก็ได้เด้อเอาเอเยหนึ่งสอกินข่าวอิ่มนะโอ้ยเราพี่น้องมาป้อนหักกันอยู่บบบนี้หนึ่งสองเอาใช้กันนะจะไปใช้เมื่อแล้ว ก็ต้องเซลฟี่กันได้จักหน่อยเนาะลุงต้องหวานได้หน่อยนึงเนาะนโดยโดยอ๋อลุงไงบ่จักแล้วโอ้ลุงมาเดี๋ยวเมื่อหาส่งเสื่อมาให้ลุงใส่ลุงลำหน้ากันเอาได้ มันบ่มีอยูนน่นี่เมื่อเอาชองเสือคอยอยื้เอเพื่อนซะล้วพอได้ให้เพื่อนยังนะบานนี่โดดหนีบเด้อเนาะ เจ้านี่คัดควางความชุกแม่เจ้าดีเนาะโอ้ตายแล้วพอกับแม่กำลังสีวานแววกันยอกันอกอกันนอบกนนอนกนอนนอนกไป่พนอนกองกันอนับคนอนออออัน ทำอะไรก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไม่เพียงสำนีก่อนเ้อพี่น้องเ้อพบเจอกันในคลิปหนาเนาะแล้รับคลิปนี้ก็ไปลาพี่น้องสบายดีเด้อเนาะไปไปบอพอนอ่านเพชรจีชังเด้อนะเนาะเอาเซลฟี่เราเขาก็ต้องปับเาจกล็กจาน้อยแต่งภาพบอเอาภาพขึ้น

โมเป็นยังหรอเพิ่นมาเพิ่นเคยไทยยอได้ยีดอกน้าปดก็ไปย่างกระเป๋าฮะไอเมียพายป้ปมีารักได้ย่อ,อ,อนอเกเปลยรอยแม่บอสายัก <laughs> ันเลงไงเลง อันเล็งเกือบว่าเห็นเนาะเดี๋ยวให้อันนี้คอยแบกลงน้ำหลังก็ได้แต่นี่เดี๋ยวคอยมาคอยแบกลงก็ได้เดี๋ยวคอยแบกลงก็ได้เดี๋ยวคอยชี้แบกลงก็ได้เอาออกแล้วเอเอ <laughs> เลยไม่เนาะไปทายถาดเด้อเมื่อเอาเครื่องก่อนเดี๋ยวจะไปไายส้อย